ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นว่าวลอยบนท้องฟ้านะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันเห็นว่าวได้ลอยอยู่บนท้องฟ้านั้น ความหมายหรือว่าความหมายในฝันเนี้ยจะให้โชคจะดีมากดีน้อยจะดีหรือไม่ดี วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่า เรามีคำตอบมาให้ฟังให้ชมกันเลยนะคะ ใครที่ฝันแบบนี้นะคะ ช่วงนี้โชคของคุณจะบอกไว้เลยว่า อยู่ทางทิศตะวันตก อยู่กับคนผิวสองสีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ญาติของคุณเพื่อนของคุณไม่ว่าใครต่อใคร อาจจะมีเรื่องราวมาเล่าความทุกข์ใจให้คุณฟัง แล้วก็จะขอความช่วยเหลือคุณช่วงนี้ คุณเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ถ้าคุณโอเครับได้ ช่วยได้ก็ช่วยไปแล้วกันนะคะ ให้ระวังด้วย ช่วงนี้ความรักของคุณคนโสด จะมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้แฟน จะคบกับใครจริงจังก็ช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่รอคอยแฟนมานาน หรือว่าใครที่อยากได้แฟนต่างชาติ หรือว่ากำลังจีบอยู่ ช่วงนี้เกณฑ์ที่จะได้แฟนต่างชาติก็มีมากนะคะ โดยเฉพาะท่านผู้หญิง แล้วก็ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้ครอบครัวความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีอะไรให้ต้องระวัง ให้ระวังแค่เรื่องคนอื่นที่จะมาเล่ากล่าวบอกเล่า90ความทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนรอบตัวเรื่องครอบครัว คุณก็จะรับฟังโดยเสียไม่ได้ แล้วก็ดีไม่ดีคุณก็อาจจะได้ช่วยเหลือเขาโดยที่คุณไม่ค่อยอยากจะช่วยเท่าไหร่ แต่ถ้าปฏิเสธได้ให้เป็นคนหนักแน่นนิดนึง ถ้าคุณไม่โอเคกับทุกอย่างที่คุณจะช่วยเหลือเขา คุณต้องกล้าพูดนะคะว่าช่วยไม่ได้หรอก ทำไม่ได้จริงๆ เราก็มีภาระนะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจ ส่วนเรื่องการงานช่วงนี้ ใครที่กำลังเหนื่อยล้ากับงานอยู่ ก็ให้อดทนสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ใครที่ได้งานมากมาย ใครที่ทำงานล้นมือจนแบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ให้ทนไปก่อนนะคะ เพราะว่า เชื่อไว้เลยว่าผลตอบแทนที่คุณได้รับช่วงนี้ มันจะมีแต่เรื่องที่ดีๆเข้ามาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ แค่ทุกอย่างคุณต้องอดทนเท่านั้น ส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้คุณอาจจะสับสนนิดนึงว่า เอ๊ะ เงินทองจะพอใช้ไหม หาได้ไม่พอจ่าย ใครที่กำลังอยากซื้อของอยากได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ชิ้นเล็กชิ้นน้อย หรือว่าสิ่งที่ทำให้เปลืองเงินนะคะ ช่วงนี้ให้เบรกไว้นิดนึง สำหรับคนที่ฝันแบบนี้ แต่ถ้าใครที่กำลังรองาน ใครที่กำลังรอเลื่อนตำแหน่ง ใครที่กำลังรอคอยคำตอบ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่อง ซื้อรถผ่อนรถรอการอนุมัติทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้รับรองสิ่งที่ตามมาโอเคแน่ๆ แล้วก็คุณก็จะสมหวังด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขนำโชค ความฝันนี้ใครที่ฝันแบบนี้ถือว่าโชคดีมากๆ แล้วก็จะมีโชคประมาณนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้โชคประมาณ 70% ความหมายแล้วก็ตัวเลขเลขเด่นนำโชคก็คือเลข 8 เลข 7 แล้วก็เลข 6 นะคะ เลข 8 เลข 7 เลข 6 อาจจะนำไปคู่กับตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเลขเด่นก็คือ 8 7 6 8 7 6 7 7 8 แบบนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเลขที่ดี แล้วก็นำโชคให้คุณ เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะคะ